ผักได้ครับ อันนี้อันนี้ ว่านน้ำนมครับสำหรับคนอยู่ไฟ ว่านว่านน้ำนมพี่น้อง สำหรับคนอยู่ไฟ เมื่อไปเด็ดเด็ดออกนะ เด็ดออกนะ มันจะเป็นยางนี่นะเป็นยางเป็นยาง นี่ครับพี่น้องเป็นยางเรียกว่า ว่านน้ำนมนี่ครับ แพร่พันธุ์เยอะนะเห็นไหมสีขาวๆพี่น้อง สีขาวๆ นะเป็นเป็นน้ำนมเหมือนน้ำนม คนอยู่ไฟครับ สมัยก่อนก็อยู่ไฟเอามาต้มผสมใส่กับ แก่นมะตูม รากมะขาม และกาต้น น้ำแทงน้ำแท่งนะครับ หลังน้ำคอมก็เป็นยาสมุนไพรให้มีน้ำนมเยอะเนี่ยอันนี้ต้นนี้ก็สูงนะนี่ อันนี้ อันนี้หมากเต้ใบครับ หมากเต้ใบต้นหมากเต้ใบ สารพัดโรคครับแก้โรคเบาหวานนะครับ เมื่อผสมกับตัวยาอย่างอื่นแล้ว สามสี่ อย่างก็จะเป็นแก้โรคเบาหวานครับพี่น้อง ตัวหลักมันคือ คือ หมากเต้ใบครับ ที่ใต้ใบมันจะมีลูกครับอันนี้มันยังไม่โตเป็นลูกเล็กๆเท่าๆกับ เม็ดถั่วเขียวนี่แหละครับพี่น้อง เล็กๆครับแล้วแต่ลักษณะที่อุดมสมบูรณ์ อันนี้เมื่อหลายสิบปีแล้วไม่รู้เป็นว่านอะไรครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปให้พ่ออ้วนดูพ่อทหารท่านดูว่า เขาว่ายี่สิบปีที่แล้วมาปลูกเขาว่ามันดีแล้วขยายพันธุ์โอ้ยงาม อันนี้เอามาลงที่สวนกลางพี่น้อง วันนี้ใส่ ซุกด้วย สิบเอ็ดล้อมา <laughs> ซุกใส่สิบล้อสิบเอ็ดล้อมาครับพี่น้อง เอ่อมา เอ่อจะมาอยู่สวนกลาง เดี๋ยวจะค่อยๆคุยกับไดโนเสาร์ ว่าไงเธอ ไม่ต้องกลัวหรอกนะไม่ต้องญาติหรอกนะ เอามาคุยกันหน่อยดีที่รากพี่น้อง